สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันในหัวข้อที่บอกว่าตราบใดที่เรายังใช้เงินอยู่ เราไม่ควรหยุดหาเงินเลยนะคะ แม้แต่วันเดียวเลยค่ะ ทำไมรู้ไหมคะ เพราะว่าเงินมันมีวันหมดนะคะ ให้เราพี่ๆลองคิดตามเล่นๆดูนะคะ ว่าสมมุติว่าเราอะค่ะ มีเงินอยู่หนึ่งล้านบาทอยู่ในบัญชีเลยนะคะ แล้วเราไม่ทำงานเลย ไม่หาเงินเลย พี่ๆคิดดูว่าเงินหนึ่งล้านบาทตรงนั้นนะคะ เราจะใช้ได้กี่ปีคะ สมมุติว่าเราเป็นคนที่ใช้เงินเดือนละ สองหมื่น บาท สองหมื่น บาท หนึ่งปีเท่ากับ สองแสนสี่หมื่น ใช่ไหมคะ สองแสนสี่หมื่น เงินหนึ่งล้านบาทใช้ได้แค่สี่ปีกว่าๆเองนะคะ สี่ปีนิดๆเองเนาะ เงินตรงนั้นก็หมดไปแล้วนะคะ หมดไปในพริบตาเลยเนาะ สี่ปีนี่ไม่นานนะคะ แล้วคิดดูว่าถ้าเราไม่หาเพิ่ม ถ้าเราไม่หาการลงทุน ถ้าเราไม่ศึกษาหาความรู้เอาเงินไปต่อเงินนะคะ เงินตรงนั้นมันก็จะละลายหายหมดเลยนะคะ แล้วคิดดูว่าชีวิตเราจะลำบากขนาดไหนคะ ใครบอกว่าเงินล้านจะไม่ได้ดูถูกเงินนะคะ แต่ก็คือเงินหนึ่งล้านบาทนะคะ ถ้าเราใช้อ่ะแป๊บเดียวก็หมดจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ออกมาสร้างรายได้กระเป๋าที่สองที่สามที่สี่เพิ่มนะคะ ยิ่งมีรายได้หลายๆช่องทางมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีต่อชีวิตพี่ๆมากเท่านั้นนะคะ ความมั่นคงในชีวิตของเราก็จะมี การมีอิสรภาพทางด้านการเงินของเราก็จะมี มีอิสรภาพในด้านด้านการใช้ชีวิตอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเครียดไม่อยากกังวลเรื่องเงินนะคะ เราควรจะศึกษาหาความรู้ ควรจะหารายได้ ควรจะทำงานมากกว่าหนึ่งช่องทางนะคะ แล้วก็ควรจะศึกษาหาความรู้วิธีการต่อยอดของเงินนะคะ ใช้เงินเพื่อเป็นนำไปลงทุน แล้ว แล้วมันจะทำให้ออกดอกออกผลนะคะ ทำให้พี่ๆอยู่ได้แบบสบายๆเลยนะคะ แบบนี้แหละค่ะ เราควรที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเงินเยอะๆนะคะ บางทีอะค่ะ เราลืมไปนะคะ ได้มาก็ใช้ไป ได้มาก็ใช้ไป จนบางทีเราลืมว่าเราควรจะมี เงินเก็บบ้าง เราควรจะมี เงินในการต่อยอดเงินบ้างนะคะ อยากให้ทุกคนอลองเปิดอกเปิดใจในการ ทำงานออนไลน์ดูบ้างนะคะ ถ้าใครอยากได้ คำแนะนำจากเจี๊ยบนะคะ ก็สามารถทักมาได้เลย ใครอยากมีอาชีพเสริม ใครอยากสร้างอาชีพออนไลน์นะคะ ก็สามารถทักมาได้เลย ยินดีให้คำแนะนำ แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ทาง Indeem ของเราเป็นบริษัทที่ช่วยให้คนปลดหนี้ปลดสินมาแล้วมากมายนะคะ แล้วก็ช่วยให้คนมีรายได้เสริม มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ เยอะแยะมากมายหลายคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆยังกำลังมองหานะคะ อาชีพเสริมตรงนี้ทักมาหาเจี๊ยบได้เลยนะคะ ถ้ายังใช้เงินอยู่อย่าหยุดหาเงินนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ